สวัสดีครับ ผมสอแสบสลักหักนะครับ นี่ครับ ล้างไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะครับแล้วก็ได้เติมน้ำมันเครื่องไปแล้วนะครับ เกินไปหน่อยนะครับ โอ้ย ตรงนี้เติมแค่ครึ่งลิตรก็พอนะครับ เมื่อน้ำมันเครื่องเกิน มันก็จะอืดหน่อยนะครับ ไม่มีที่เก็บแล้วครับ ที่เก็บใหม่ครับ ทางนี้ก็เก็บไม่ได้นะครับ รอยหนูเต็มเลย เอาเป็นว่าเก็บในรถนั่นแหละดีแล้ว ไม่ดีหรอกครับอันตรายครับพื้นที่ไม่เรียบครับ ที่เดิมนะครับ เอาเป็นว่าขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามช่องสอแสบสลักหักด้วยนะครับสวัสดีครับ